วันนี้ก็เป็นวันเกิดเรไรไลฟ์สดนะคะ วันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนะคะ ก็วันนี้ก็ได้มาเลี้ยงนะคะ อาหารแล้วก็เลี้ยงน้ำเด็กๆนะคะ ที่โรงเรียนบ้านหนองแหนอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ วันนี้ก็มาทำตามสัญญาให้กับเด็กๆนะคะ หลังจากที่เรามาแจกเสื้อกีฬาให้กับน้องๆไปแล้วเมื่อครั้งก่อนนะคะ ครั้งนี้ก็สัญญาไว้ว่าจะมาแจก เค เอฟ ซี ให้ทุกคนได้กินกันนะคะ ก็วันนี้ก็มาตามสัญญาแล้วนะคะ แล้วก็มีน้ำชานมไข่มุกด้วยนะคะ แล้วก็มีขนมนะคะ แล้วก็มีขนมเค้กด้วย น้องๆน่ารักมากๆเลยค่ะ วันนี้อิ่มบุญสุขใจมากๆ แล้วก็เห็นน้องๆมีความสุข เราก็มีความสุข ทีมงานก็มีความสุข แล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนเรไรก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะคะ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ที่ร่วมสนับสนุนนะคะ ในครั้งนี้สนับสนุนทุกๆอย่าง เรไรก็ขอให้ผลบุญที่มีทั้งหมดในวันนี้นะคะ ไปสู่ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยกันแล้วกันนะคะ เมื่อกี้เหรอคะ ก็รู้สึกว่ากั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ เพราะว่า ไม่อยู่จริงๆ เพราะว่าน้องมีน้องคนหนึ่งนะคะ เราก็แค่คิดว่าทำไมเขาไม่กินอะไรเงี้ยค่ะ เขาผูกถุงไว้แบบแน่นมากเลย เขาก็บอกว่าจะเก็บไปไว้ให้ตากับยาย เราก็เลยรู้สึกแบบว่า เออ เราเราเลือกถูกนะ ที่เรามาแบบเอามาให้เขาทานที่นี่อะไรเงี้ย เพราะว่าบางคนเขาก็ไม่ได้เคยไม่ได้เคยทาน หรือว่าอาจจะนานๆครั้งหนึ่งที่จะได้ทานอะ เค เอฟ ซี นะคะ ก็อยากจะเอาไปแบ่งปันให้กับพ่อแม่ตายายเขาเนี่ยค่ะ ก็รู้สึกว่าน้องน้องมีจิตใจที่แบบมีเมตตา มีการอบอ้อมอารี ก็รู้สึกแบบ สงสารน่ะ ก็เลยให้อีก ให้อีกกล่องหนึ่งเลย เพื่อว่าให้เขาอ่ะได้กินที่นี่ เพราะว่าเขาก็ต้องหิวแล้ว เพราะว่ามันเที่ยงจะบ่ายแล้วเงี้ยค่ะ ก็เลย มีหลายคนอยู่เหมือนกัน ก็เลยเสริมให้อีกคนละหนึ่งกล่องค่ะ ก็ ไม่รู้เก็บน้ำตาไว้ไม่อยู่
ดีใจไหมพี่เรไรเอาฝากไปตายายด้วย
<laughs> เมื่อ
อยากบอกอะไรพี่เรไรมั่ง
เด็กเด็กที่เขาไม่เคยได้กิน โอ้กินเยอะๆนะคะไม่ใช่ คนนี้ก็ไม่ยอมกิน คนนี้ก็บอกว่าจะกลับไปฝาก พี่น้องพ่อแม่มีในบ้านทั้งหมดหกคน น้องก็มัดไว้ไม่กิน แล้วหนูไม่หิว ไม่น้องบอกไม่หิวด้วย เอาจริงๆนะ พี่เรไรยังหิวเลย จริง แล้วเราอยู่กับใครพ่อแม่ แล้วแล้วหนูเอากลับ แล้วหนูไม่กินนะหนูจะเอากลับไปฝากเขาหรือว่า หนึ่งสองสาม อ่าวันนี้ก็ ขอบคุณนะคะน้องๆทุกคนเลยเป็นวันเกิดพี่เลไลแต่ว่าเดี๋ยวพี่เลไลขออวยพรให้น้องๆทุกคนด้วยนะคะ ก็ที่สุดนะคะก็ให้ทุกคนตั้งใจเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่และเป็นเด็กดีนะคะเป็นคุณแม่อะไรคะ
พี่เลไลด้วยนะวันนี้
อ่าสุดยอดเลย
ใส่มาเลไลด้วย
สุดยอด
น้องพอปไม่มีพับออก
อ๋อน้องพอปไม่มีพับ รักมากรักพี่เลไลมาก
นี่เลยค่ะทำแจกเองมาแจกเองเลยนะคะวันนี้ มาทันค่ะมา
พานุมานเอานมชมพูนะ
เอาเอาสีขาวสีชมพูไหมลูก
อะไร
นี่นี่นี่
พี่พอพี่ออสเอาที่ชมพู
ที่ร้อง เต้นหน่อย
เต้นหน่อย ให้ได้กินกันทุกคนนะน่าจะพอน่าจะพอ อ่ะขอเป่าก่อน
ไม่เอาด้วยไงอิ่มแล้วอ่ะ
เทียนไม่ดับด้วย